โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งจัดซ้อมแผนรับอุบัติภัยหมู่เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุหมู่และสาธารณภัยของทุกหน่วยงานในโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2553 โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งจัดซ้อมแผนรับอุบัติภัยหมู่เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุหมู่โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโคกกลอยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลท้ายเหมืองเจ้าหน้าที่จากศูนย์นเรนทรจังหวัดพังงาหน่วยกู้ภัยโลมาหน่วยกู้ภัยโพธิธรรมและเจ้าหน้าที่อปพร.จากเทศบาลโคกกลอยและตำบลหล่อยุงกว่า 100 คนเข้าร่วมการซ้อมแผนณบริเวณด้านหน้าศูนย์บริการรถยนต์อีซูซุโคกกลอยถนนสายโคกกลอยภูเก็ตอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา นายทันตแพทย์นิพนธ์พริงคารรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งกล่าวถึงการซ้อมแผนในครั้งนี้ว่าได้จัดการซ้อมแผนดังกล่าวขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุหมู่และสาธารณภัยของทุกหน่วยงานในโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งรวมทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้มีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันและเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งมีความตระหนักและเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองและพร้อมที่จะปฏิบัติงานทั้งในและนอกสถานที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งจึงได้จัดให้มีการซ้อมแผนรับอุบัติภัยหมู่โดยสมมุติสถานการณ์ว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนกัน2คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 20 รายพร้อมทั้งเกิดหม้อน้ำระเบิดและไฟลุกไหม้ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์บริการรถยนต์อีซูซุโคกกลอยถนนสายโคกกลอยภูเก็ตอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาจึงได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆทั้งจากโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอย่างเร่งด่วน
วันนี้ทีมโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งเราได้มีการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ วัตถุประสงค์ในการซ้อมวันนี้ก็คือเพื่อความเตรียมพร้อมของเจ้าหน้าที่ เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือว่าอุบัติเหตุอื่นๆที่มีจำนวนผู้บาดเจ็บค่อนข้างมากจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ทั้งโรงพยาบาลและเจ้าที่จากหน่วยงานอื่นๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะครับ นอกจากนี้เราได้เตรียมพร้อมจะได้ฝึก พร้อมทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่ ทั้งเครื่องมือที่ช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยทั้งยานพาหนะ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือการประสานงานกับหน่วยงานข้างนอกจากมูลนิธิ โลมาอาสาอปปล.ตำบลต่างๆตำบลใกล้เคียงเช่นของตำบลหล่อยูงและก็เทศบาลโคกกอยนะครับงานนี้เราได้รับความร่วมมือ อย่างดีจากหน่วยงานเหล่านั้นนะครับคณะทางโรงพยาบาลก็ขอขอบคุณ หน่วยงานอื่นทั้งหลายที่มาให้ความร่วมมือกับเราปัญหาในการซ้อมเบื้องต้นก็ปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ เป็นธรรมดาที่ความไม่ชำนาญในการสื่อสารของการใช้เครื่องมือของเจ้าหน้าที่ยังมีอยู่บ้างแต่ก็เราก็พยายามแก้ไขปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ และก็ การรายงาน สภาพความเป็นจริง ยอดผู้ป่วยยังมีการสื่อสารหรือว่า ขัดข้องอยู่บ้างนะครับ